สวัสดีครับ ช่างปั๋งพามาดูวันนี้นะครับ มี มาแนะนำอีกคันรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น มิตซูบิชิสตราด้านะครับบล็อกเครื่อง สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับ ปกติ Mitsubishi Strada นะครับ เราดูเราจะเห็นว่าเลขเครื่องจะอยู่ฝั่งซ้ายเครื่องนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ โดยทั่วไปถ้าเป็นเครื่อง เครื่องอีกบล็อกหนึ่งนะครับ สี่ ดี ห้าหก จะเป็นอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเป็น สี่ เอ็ม สี่สิบ นะครับ เลขเครื่องจะอยู่ด้านขวาของเครื่องนะครับ ต้องดู ในซุ้มล้อ หันล้อรถนิดนึงนะครับ หันพวงมาลัยรถล้อนิดนึง แล้วเราต้องเข้ามาดูด้านล่าง ครับ มันจะอยู่แป้นฝั่งนี้นะครับ อ่า เนี่ยมันจะอยู่แป้นด้านนี้ ครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ก็ ฝากไว้สำหรับช่างตลอนะครับ ขอบคุณครับ